สามเลย
สบายดีทุกคน วันนี้เรามาดกกาเด้อ
ลกกาบ่
ตามมา
ไปตามตามตาม
เด้อกากาของพวกเฮา
รีวิวรีวิว
ฮัลโหล
รีวิวกา
รีวิวกาค่ะ ตามมาตากล้อง นี่เด้อเข้าดกกานี่นี่นี่
สอนวิธีลกกาแหน่ สอนวิธีลกกาแหน่
นี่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  แน่
ลกลก
อ่ะ เดี๋ยวให้
พออยู่
คอย
เจ้าก็บอกนะแม่วิธีลกกานะ
นี่โยกาเข้าดกในจิตโต นี่เข้าดกกันสี่จะเบิ่ง นี่ จังสี่ ง่ายๆพี่น้อง มาดกเด้อ